สบายดีและสวัสดีทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่อง Mong Chanel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้อาจจะมาสอนวิธีเกี่ยวกับการเปลี่ยนศูนย์ควบคุมแบบ iPhone เนาะของ Xiaomi Redmi Note สิบ เนาะ ไปเบิ่งกันเนาะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ตั้งค่า ติ๊กเข้าตั้งค่า ติ๊กเข้าตั้งค่าแล้วเราเลื่อนขึ้นเนาะ มันจะเขียนว่าการแจ้งเตือนศูนย์ควบคุมเนาะ ติ๊กเข้าไปเลย ติ๊กเข้าไปแล้วเราจะตูดขึ้นเนาะ มันจะเขียนว่ารูปแบบศูนย์ควบคุมเนาะ แล้วเราติ๊กเข้า มันตัวนี้มันจะเป็นแบบแบบเก่าเนาะ แบบเก่า เราปัดลงมันจะเป็นแบบนี้เนาะ แบบนี้ แบบเก่าเป็นสไตล์ Android เนาะ แล้วเราจะเปลี่ยนไปเป็นแบบของ iPhone เนาะ เราก็ติ๊กใส่ศูนย์ควบคุมแบบใหม่เนาะ มันจะเป็นคือ iPhone ตัวนี้มันจะเป็นการแจ้งเตือนอีหยังทั้งทุกอย่างเนาะ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วมาปัดทางด้านนี้ มันจะเป็นคือ iPhone เลย มันก็หรูหราสไตล์แบบนึงเนาะ ถ้าผู้ใดมักแบบนี้ ส่วนหลายข้อยมักแบบนี้มันจะเบิ่งง่าย มันตัวใหญ่ เบิ่งโอเคกว่าเนาะ มาฮอดระยะนี้คลิปเราก็หมดเพียงเท่านี้เนาะ หรือว่าจบเพียงเท่านี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ คลิปก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบใจ